สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆอากาศหนาวๆครับ วันนี้ก็มีโอกาสครับออกหมายพานกมาฝึกคือเก่าคือเดิมครับ พาบักเพชรนครมากับบักนกตัวใหม่ครับ มาฝึกฝึกให้มันเป็นครับ หมายนี้จะเคยมานะครับ หมายมีริ้วตัดนะครับเด้อ แต่ตอนมาหน้าฝนมันจะอยู่ทางบุครับ ช่วงเขากำลังเกใหม่ๆเขาโดโหใหม่ครับ แต่เมื่อนี้ยังไม่ได้ยินเสียงมันครับ แต่หน้าแล้งคู่ปีมันจะอยู่โซนนะผู้ครับถ้ากอไผ่นะผู้ ความไปนะผู้หรือมันความไปพุ่นแล้วก็บ่จักครับ หึงแล้วบ่ได้มาครับ วันนี้มีโอกาสมาลองนกฝึกนกไปในตัวครับ จากที่ใดสันใดครับ มีคนครับอยู่แถวนี้ ขันอยู่ตรงนี้ครับ ยังไม่ทันลงนกครับ มีขัน ขันอยู่ต้นนี้ครับ นี่ นี่ครับ ฟังเสียง ตัวไม้ครับโอ้ใส่บ่ถึงมอง ที่เรียกว่าจะไปใส่ทางนั้นนะครับ ไกลถนนพด บางทีมันหายมันอาจจะมาครับ เสียงดีนะครับคารมดีครับตัวนี้ มีขัดมีหนุนครับเมื่อกี้ แต่ก็มีคนเพิ่นหาเห็ดอยู่ป่านี่ครับแต่หน่อยเพิ่นก็เมื่อดอกเพิ่นว่า เบิ่งบรรยากาศโดยรวมครับบ้านผมยามเช้าๆกองเขาเพิ่นครับนี่ รถก็จอดทางพวกครับโอเคครับผม เดี๋ยวไปปล่อยนกแล้วก็ไปลีกันเลยครับผม ลุ้นไปพร้อมๆกันครับ นกฝึกครับตัวนี้ ลิ้นง่ายอยู่ครับ พามาสองตัว นกฝึกกัน เดี๋ยวลุ้นพร้อมๆกันครับแต่มี ผู้เจ้าเพิ่นครับเฮ็ดลักควายอยู่ครับ เงียบครับ เดี๋ยวจะเห็นคนครับ อากาศก็เย็นนะครับบ้านผม สายๆมาก็ลมเลยครับบ้านผมครับลิ้นได้แต่เช้าๆครับ มีสองมือเล็กนะครับลมแต่เช้าเลยครับ จากนั้นมาก็สายยังมีลมมาเนี่ย แต่ความหนาวยังหนาวคือเก่าครับ จักไปทางใดนกป่าตื่นเจ้าของมันไปหมด บ่เป็นหยังครับผมฝึกนก ส่วนทางพีเพชรนครครับ เทื่อมันมาครับตัวริวตันนะ คารมดีเลยครับตัวริวตัน ตัวเจ้ามันเอารถขี่ผ่านทางนั้นรถจักรไปทางไหนเงียบกริบเลย ถ้ารู้ครับสิมีตัวมาสู้อยู่ นกป่าคู่อยู่ทางหลังบ่ โผล่แล้วโผล่แล้ว โผล่แล้ว มีนกป่าลงหากินครับ โผล่เสียงใส่ที่โผล่แต่ตัวนกป่าลงไปเมื่อกี้ ผมก็ระวังแต่เหยี่ยวแต่เหลวกับหมานะครับ ลิ้นดีขึ้นครับนกฝึกก็ได้ ลิ้นเบิ่งสักครึ่งชั่วโมงครับบ่มีก็ย้ายครับ มาแล้วครับนกป่ามาแล้วครับ โอ้ยบ่แม่นมาเข้าต้นนี่ครับ ตีตะไลเข้าต้นนะครับ ต้นอุ้มๆนะครับ มันสิมาให้บ่นะครับ มาให้แน่ยังใครครับ ไปลงอยู่พู้นครับ ไปลงอยู่ข้างกกตาลนะครับ โอ้ นกป่า อยู่ไกลครับ บ่แม่นแก้วมันบ่ ลุ้นเบิ่งอีกสักหน่อยครับ น่าจะนกป่ามาครับ ได้ยินเสียงปีกบินแป๊ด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  น่าจะเห็นนกป่าแล้ว แต่ยังบ่ได้ยินเสียงขันครับ บ่มีนกมาไกลครับ ครับผมเข้าหมายสองครับ หลักสองครับ ลิ้นหลักนี้ก็เมื่อแล้วครับ กลับมาฝึกนกนะครับเด้อ บ่ได้เสียบบ่วงเลยครับ รอลุ้นไปพร้อมๆกันครับ หลักสุดท้ายครับ หลักสองก็ลิ้นง่ายอยู่ครับ อยู่ป่าครับนกกระแวงครับ เดี๋ยวมาลมมา ชมไปพร้อมๆกันครับ นกป่าสิออกมาสู่อยู่บ่ครับ ห่างจากหมายแรกประมาณ สามสี่ กิโลนะครับ ขึ้นมา นกบ่อยากลิ้นครับ ไกลป่า ใบไม้หล่น ครับนกป่าลงหาครับ นกเขาลงเขานกไม้ครับ จะตั้งกองบัดลงครับ ถ้ามาตีนกไม้ผมก็จะไล่หนีครับ สู้นกอยู่ครับ เสียอย่างเดียว บ่ได้ตั้งขากองครับ ว่าจะเมื่อแล้วครับ นกป่ามันบินมาพอดี ลงก็ลงห่างๆครับ นกป่าลงก็ บ่เข้าไปครับ ขนาดนกไม้นะครับ มันยังบ่เข้าครับ ส่วนบักเพชรนครยังว่าดึงไปทางพี่ก็บ่ยอมลงครับ ส่วนตัวหนึ่งครับเรียกอยู่ครับ อยู่ต้นยูคาแถวนี้แล้วครับ ก็ก้อก็กออยู่ครับ บ่ยอมลงครับตัวนั้น ส่วนตัวนี้ก็ ลงก็บ่ยอมเข้าไปครับ นี่ครับ เข้าไปตีนกผมแล้วบ่ขึ้นอะไร ถ้าตีนกผมก็จะไล่หนีนะครับ เพราะว่านกผมนกไม้ครับ อย่ามันย้านเขาครับ เบิ่งแล้วสิย้านเขาครับ นกใหม่ๆเลยครับ นกแม่บ่เป็นอันนี้บัดนี้ ก็ลิ้นขน ย้านเขานะครับ ครับนกป่าลงมาสองตัว มาคู่ใส่นกไม้ครับ สู้นกอยู่ครับ บ่ได้บ่เป็นหยังครับ เฮิงเติบครับว่าสิเมือแล้วมันมาลงครับ ฮือกองแล้ว ป่า สู้นกอยู่ครับผม โอเคครับผม ถือว่าเอานกลงมาได้อยู่ครับ หมานอยู่ครับ คู่ใส่นกป่าอยู่ครับ มีแวว เดี๋ยวจะทำการเก็บนกแล้วก็เมือครับ ได้บ่ได้ก็อย่าครับ ไม้นี่ นกป่าก็ลงมาอยู่ครับอาจารย์ ลงมาหาบักนกไม้ผมครับ แต่ผมเก็บขากองแล้วครับ ก็เลยไอ้โบได้ถ่ายครับ เอามือถ่ายเอากับภาพสั้นๆก็ได้ถ่ายเอาน้อยเดียวครับ พอได้เห็นจักว่ามันดึงนกป่าลงรวมได้แล้วก็คู่ใส่นกครับ ลงมาสองตัวครับ ทั้งตัวผู้ตัวเมีย ที่แรกตัวเมียครับ ลงมาก่อน มาคู่สู้กันได้พักหนึ่งแล้วครับ ใส่ขนเรียกให้ตัวเมียเข้าแล้วก็เหิงเติบกับตัวผู้ลงมาครับบัดนี้ ลงมากับคู่ใส่กัน ผมก็เอามือเอามาถ่ายกล้องก็ตื่น ผมก็บ่เข้ามาครับ เป็นยิกยิกยักยักแล้วก็เล่นออกไปครับ โอเคครับผม การฝึกนกไม้ก็จะประมาณนี้แหละครับ มีนกพามาขันแน่ กับโตของมันแน่ครับ มาหามองมีนก บ่ได้โตบ่เป็นหยังครับ ที่แน่ๆดึงนกลงได้เลยครับมื้อนี้นะครับ ผมก็บ่อยากให้นกเข้าไปตีมันอยู่ครับ ดีครับ ช่วงนี้นกป่ามันบ่ห่าวปานใดครับ แต่เป็นช่วงมันห่าวแล้ว โอ้โหเย่เลยครับ ผู้ใดออกตัวนกบ่หนูมื้อนี้ก็ขอให้โชคให้หมานนะครับเด้อสำหรับผมอีตากะเต๊าะ นกเขาใหญ่ก็ นกลงมาสู่อยู่ครับถ้าแม่นปักบวงก็น่าจะได้อยู่ครับ นกตัวเมีย แต่ผมบ่ได้ปักครับ มื้อนี้ก็สิได้อำลาพาจากพี่จากน้องจากอาจารย์ ไว้ณที่นี้ครับโอกาสหน้าฟ้าใหม่ก็จะมาออกต่อนกต่อหนูบัดนี้สิเอาพามันออกเองเลยครับบัดนี้ มันเป็นแล้วครับ พามันออกดอกๆพวกเพชรนครก็สิได้เก็บไว้ครับ เพราะว่าถ่ายคนแบบบ่อยากลิ้นเพิ่น ดึงนกดึงไปดึงมาแล้วก็อยากยาครับบ่อยากคือเก่าครับ เพราะว่านกมันขนหลอดเต็มโตเลยครับ ผมจากกระตอนกเขาใหญ่ก็จะได้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ นกยังพันเก็บครับยังขันอยู่ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ อี พี หน้าครับ นี่ครับเรียกนี่ครับ อาณาที่ได้ออกเอกนะครับ พาออก มีอาจารย์ไปสามเทื่อแล้วครับบัดนี้พาออกบินเดี่ยวเลยครับบัดนี้